สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช อดีตสสและผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย นางสาวอนุสรี ทับสุวรรณ โพสต์ Facebook ลาออกจากพรรคภูมิใจไทยหลังจากอยู่ในพรรคมานาน แปด เดือนเศษ ระบุว่าในที่สุดบทใหม่ของชีวิตก็เข้ามาถึงการยุติบทบาทของการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองจากพรรคภูมิใจไทยด้วยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน ได้กราบลาท่านหัวหน้าพรรคด้วยความเคารพและขอบคุณที่ท่านยังคงเป็นทั้งหัวหน้าและพี่ที่น่ารักเสมอ ตลอดระยะเวลากว่า แปด เดือนเศษที่อยู่กับพรรคภูมิใจไทยที่ให้โอกาสในการทำงานหลายด้านโดยเฉพาะช่วงการรณรงค์หาเสียง มิตรภาพที่ดีจากพี่ๆน้องๆของภูมิใจไทยเป็นสิ่งที่ประทับใจจะไม่มีวันลืม บทชีวิตจากนี้จะเป็นการให้เวลากับตัวเองในการทำงานที่ตัวเองสนใจและการให้เวลากับการศึกษาปริญญาเอกเต็มความรู้ศักยภาพของตัวเองอีกต่อไป โดยเฉพาะการทำงานช่วยเหลือสังคมให้ความสำคัญกับคนให้มีความแข็งแรงทั้งกายใจไม่ว่าจะเป็นการทำงานในรูปแบบใดก็ตาม ดิฉันเชื่อว่าถนนชีวิตนั้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอตามแบบของอนุสรีที่เชื่อมั่นในสิ่งที่คิดรักในสิ่งที่เป็นมีหัวใจรักให้ทุกคนและเคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองและผู้อื่นเสมอ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ